สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะผมอาจจะมาโปรโมทเซิร์ฟที่ชื่อว่า Chiyu Pixelmon นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนนะนี่คือเซิร์ฟนะครับ Chiyu Pixelmon เป็นเวอร์ชัน1.16.5 นะครับทุกคนใครจะเล่นลง mod อะไรให้เรียบร้อยนะก็โปเกมอนของผมฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟอกโกโอเคนะครับเข้าเซิร์ฟมานะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคนมามองหน้าว่าไงครับอะไรหรอโอเคเอ้ยใครมาเต็มเลยสวัสดีครับผมชอบมากๆเราต้องตอบว่าอะไรอ่ะขอบคุณครับอ๋อโอเคครับโอเคครับมาตรงนี้ครับก็จะเป็นคิดแล้วก็ยศต่างๆนะครับใครเข้ามาตรงนี้มากดรับของได้เลยแต่ว่าผมรับไปแล้วนะฮะก็จะมีพวกโปเกบอลอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น rank ใครอยากได้ยศนะครับมาเติมตรงนี้ก็น่าจะเติมหน้าเว็บนะครับก็ประมาณนี้เลยมีความสามารถต่างกันอันนี้ก็จะบินได้อะไรประมาณนี้นะครับมีแชทสีด้วยอันนี้มันยศเนี่ยยศสูงสุดนะครับก็จะมีครบทุกอย่างทำได้ทุกอย่างยกเว้นอะไรอ่ะยกเว้นอะไรไม่รู้โอเคครับตัวนี้รับฟรีทุกๆ1ชั่วโมงเหมือนผมจะมาเคยกดรับแล้วนี่ไงเราได้ของด้วยนี่ครับมารับฟรีทุกๆ1ชั่วโมงเอ้ยใช่ปะทุกๆ1ชั่วโมงตรงนี้มีอะไรอีกทุกๆฟรีฟรีทุกๆเดือนเดือนละครั้งนะครับย้ำนะครับเดือนละ1ครั้ง อันนี้คืออะไรอ่ะมันจะเปิดกล่องได้เฮ้ยเปิดกล่องอะไรอ่ะอ้าวหายเมื่อกี้เหมือนผมจะได้ของนะอ๋อนี่ไงได้โปเกมอนตัวอะไรอ่ะตัวนี้นะครับเวล25ด้วยโอ้กล่องสุ่มโปเกมอนเหรอ1เดือนครั้งหนึ่งตรงนี้ทำหมันโปเกมอนคำเตือนทำแล้วไม่สามารถปลดได้อ๋อใครอยากทำหมันนะครับก็อ๋อมีทำหมันด้วยโอ้ทำหมันโปเกมอนก็ทำแล้วปลดไม่ได้นะครับอันนี้จะเป็นวาร์ปของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนอุ้ยดู rank อุ้ยมี resource pack ทุกคนเข้าเซิร์ฟมาใส่ resource pack ด้วยนะเห็นไหมมันจะได้น่าเล่นหน่อยเห็นไหมมีกล่องอะไรแบบนี้นะครับใส่ resource pack ด้วยนะมีร้านเฮ้ยอันนี้วาร์ปโปเกมอนเหรอร้านค้าไอเทมสำหรับโปเกมอนอ๋อก็ชอบเล่นโปเกมอนครับก็มีขายของเกี่ยวกับโปเกมอนนี่ร้านค้าขายโปเกมอนอ๋อนี่ขายโปเกมอนเฮ้ยมีขายโปเกมอนด้วยโอ้โหแล้วอย่างเยอะเนี่ยมี Master Ball ไหมมีขาย Master Ball ไหมไม่น่ามีไม่มีขาย Master Ball ใช่ไหมMaster Ball มันโกงนะผมว่าคือมันจับทีเดียวมันก็ได้แล้วว่า Master Ball อ่ะอันนี้คือมาซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับอ๋อราคาเท่ากันนะเนี่ยแค่ต่างกันหน่อยแค่ต่างแค่ชื่ออ้าวปลาทองเจอกันอีกแล้วนะปลาทองแลกบัตรแฟชั่นได้ที่นี่อ๋อหูยแพงไม่มีตังค์ผมเดินถึงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ครับตอนแรกเราเดินมาตรงวาร์ปอันนี้ครับก็จะเป็นเมนูขายของในเซิร์ฟเวอร์นะครับสามารถทับคำสั่งนี้ได้เลยมีกล่องด้วยทุกคนแต่มี resource pack สวยนะโปรโมชั่นและกิจกรรมต่างๆในเซิร์ฟมีโปรโมชั่นด้วยเหรอโปรโมชั่นเติมเงินโปรโมชั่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 นอันนี้เป็นโปรโมชั่นในโตบูธอุ้ย Discord ในโตเฮ้ยมีอย่างงี้ด้วยกดไลค์กดแชร์เอากดไลค์กดแชร์ like and share สามารถดูเซตอ๋อคือเรากดไลค์กดแชร์เราได้ของด้วยนะทุกคนโอเคมาตรงนี้ต่อเดินมาฝั่งขวาดีกว่าครับเราเจอปลาทองแล้วเดินไปทั่วเลยนะเราอะเมนูสุ่มรับของฟรีของฟรีแล้วเหรอเหมือนจะยังคลิกไม่ได้นะครับอันนี้อ่ะเราไปที่อื่นก่อน มาที่ตรงนี้นะครับจะมีคนใส่หูมีหูด้วยเป็นหมาจิ้งจอกหรือเปล่า trade หาโปเกมอนในเซิร์ฟเวอร์อ๋อ trade คือการแลกนะครับใครอยากแลกโปเกมอนนะครับสมมติผมมีโปเกมอนใช่ไหมอยากจะแลกก็มาแลกกันตรงนี้ใช่ไหมใช่ trade คือแลกมาอยู่ตรงนี้มีชิงช้าให้เล่นด้วยมีชิงช้าให้เล่นด้วยอันนี้เป็นร้านขายแบรนด์ร้านขายแบรนด์ mega หิน mega หรออ๋อไปโอ้ยแต่เงินไม่พออ่ะมันจะมีโอ้โหก็คือมันโปเกมอนนะครับทุกคนโปเกมอนอ่ะมันจะมีวิวัฒนาการใช่ไหมแต่โปเกมอนอ่ะบางตัวมันอาจจะวิวัฒนาการร่าง mega ได้ครับมาซื้อหินตรงนี้หิน mega ซื้อหินตรงนี้เลยนะครับโปเกมอนเราก็จะโหดขึ้นอ่ะพอมาตรงนี้โชว์อัปเดตต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์ครับกดที่ขวาอ๋ออัปเดตภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับใครอยากรู้มากดตรงนี้เลยรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับอุ้ยมีชิงช้าด้วยมีโมเดลอะไรแบบนี้ด้วยทุกคน resource pack สวยเว้ยแต่อาหารหมดอ๋อนี่ไงอาหารกินอาหารก่อน อ่ะตรงนี้กาชาอีกแล้วเหรอโอ้โห กล่องสุ่ม mega หิน mega มีต่างๆมีกล่องสุ่ม legendary กล่องสุ่มอะไรไม่รู้เต็มเลยนะครับนี่ต้องมีกล่องสุ่มนะนี่ผมว่าถ้าผมสุ่มอาจจะได้เกลือแลกเกลือจากกาเอ้าเพิ่งพูดถึงเกลืออ่ะสมมติได้เกลือมาสุ่มตรงนี้ร้านรับแลกเกลือมิวเฮ้ยมันแลกได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยโปเกมอนแต่ละตัวเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนี่โปเกมอนในตำนานไปเนี่ยใช่ปะเนี่ยลาทีออสลาทีอาร์อะไรด้วยเนี่ยโปเกมอนโหดๆอ่ะมีตัวอะไรบ้างอ่ะอุ้ยตัวนี้มีนี่ไหมมีลูเกียไหมผมพอจำชื่อมันได้อยู่อาเซอูสมีไหมอุ้ยทุกคนโปเกมอนเวอร์มาก หาก่อนอ่ะเอาว่าโปเกมอนเยอะมากครับทุกคนมาดูโอเคนี่ไงลูเกียโหเวอร์โอเคครับ Pixel Hunt ล่าโปเกมอนเพื่อรับของรางวัลก็เหมือนจะล่าโปเกมอนเอารางวัลนะอันนี้มีแฟชั่นด้วยเหรอแฟชั่นว่าไงจ๊ะเป็นนกเพนกวินเอ้าใครวะเพนกวินเหรอใครเนี่ยอ่ะเดินมาตรงนี้ครับแลกแฟชั่นLittle Devil Wing หายได้จากแลกแฟชั่นต่างๆหากทำไอเทมหายเซิร์ฟเวอร์จะไม่รับผิดชอบ tier อยู่ในระดับ Legendary เป็นปีกนะครับเป็นปีกเอามาใส่ได้ไปตกแต่งแล้วก็มีผี ของมันโหดอย่างนี้แหละอันนี้อะไรอะแลกแฟชั่นต่างๆอีกแล้วเหรออ๋อมันคนละมาหมวกชอปเปอร์อุ้ยตาอะไรมีวันพีซด้วยมีเชนซอแมนด้วยน่ะอันนี้อะไรเนี่ยนี่ของบิ๊กมัมไปเนี่ยวันพีซเนี่ยดูทรงใช่เลยเนี่ยลูฟี่เนี่ย <laughs> อ๋อเป็นพวกแฟชั่นนะครับมีหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวมาไอ้นี่ที่กันก่อนซุปเปอร์เหมียวโอ้ยตายแล้วเต็มเลยอะไรอ่ะมีแสงอุตสาด้วยเหรอชุดหน่วยสำรวจมีชุดเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะมาตรงนี้ก่อน Pixel Hunt มาเหมือนจะมาเฮ้ยได้อะไรอ่ะเอ้ยเมื่อกี้อะไรเข้าตัวผมวะเอ้ยดูไม่ทันได้ Ultra Ball อ๋อผมได้ Ultra Ball เพิ่มกลับมาดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นที่ล่าโปเกมอนนะครับทุกคนมีรางวัลให้มีโปเกบอลให้มี Ultra Ball ให้แล้วก็มีเงินให้ด้วยนะครับตรงนี้เลยปาเราไปที่อื่นกันดีกว่าตรงนั้นคืออะไร trade ขอกลับไปดู trade รอบหนึ่งเหมือนครั้งนี้จะคลิกได้แล้วโอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับโปเกมอนผมเวลน้อยเกินอันนี้นะครับจะเป็นรับซื้อของต่างๆมีพวกเนื้อสัตว์เอาก็แบบได้เอาชีวิตรอดนะครับมีพวกเนื้อสัตว์อะไรขายได้เรามาแลกใช่ไหมเรามาแลกเราจะได้ตังค์นะครับเราจะได้รวยเป็นเศรษฐีในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วเราก็จะรวยกันนี่โปเกมอนเซ็นเตอร์ขาดไม่ได้นะครับโปเกมอนเราตุยใช่ไหมโปเกมอนเราตุยแล้วก็มาฮิวตรงนี้เห็นป่ะโอเคนะเฮ้ยใช่ไหมคุณจอยเขาชื่อจอยเนาะไอ้จอยมันดีครับเฮ้ยมีกีตาร์เลยด้วยทำไม Resource Pack สวย ทุกคนต้องใส่ Resource Pack ด้วยนะ มันจะได้สวยๆเอ้ยตรงนี้มายัง อ๋อ ตรงนี้ยังไม่มา ตรงนี้เป็นร้านขายบล็อกนะครับ มาสร้างบ้าน อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ เพลง ไม่ใช่เพลง อะไรวะ Body Slam Take Down อ๋อ นึกว่า อ๋อ เป็นท่า อ๋อ โอเค ก็นึกว่าแผ่นเพลง Body Slam โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอเค โอเค นี่ครับ ก็มาซื้อกันตรงนี้เลย อ่ะ ร้านขาย protect ต้องมีนะ ถ้าเราไม่มี เราจะโดนทุบบ้านนะ เดี๋ยวมีพวกเกรียนนะครับ มาซื้อกันตรงนี้ นี่ครับ มาซื้อ protect ตรงนี้ครับ ไว้วางที่บ้าน เราจะได้ไม่มีใครทุบ protect ที่บ้านเราได้นะ10คูณ10 20คูณ100คูณ100 200คูณ200อ่ะฮะ ไปอ่ะทางตัน ไป ไม่ทางครับ เหมือนน่าจะสุดเลยนะ เดี๋ยวผมลองเดินไปฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้าย อ๋อ ตรงนี้มาแล้วอ้าวครบแล้ว spawn ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ เดินง่ายๆ สบายๆ อ่ะ กลับก่อน กลับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู warp ไปกัน warp ไป warp ที่ต่างๆ warp โลกอื่นๆ เดี๋ยวไหนเราจะลอง warp ไปสร้างบ้านนะครับ โลกอื่นๆ free zone สร้างบ้าน ว้าว มาแล้วทุกคน มาแล้ว ขอทับไฟได้ไหมทับไฟได้ไหมทับไฟได้ โอ้ ไหนดูซิเราจะลองหาโปเกมอนสู้ด้วยสักตัวนะครับ มีโปเกมอนให้เราสู้ไหม อ้าว มีแอปพลิคอนให้เก็บตรงนี้ อยากจับโปเกมอน อยากจับโปเกมอนเว้ย มีโปเกมอนให้จับไหมหาไม่เจอ เอามาเรากลับมา spawn กันก่อนดีกว่า ทุกคนเมื่อผมเห็นอะไร นี่ quest zone มีให้ทำ quest ด้วย อ้าวมันมีคนมาทำ quest ด้วยนะครับ quest ที่ขุด โอ้ นี่ไงมี quest ให้ทำด้วยครับ เฮ้ยอุ้ยเกือบตกอ๋อมี quest ให้ทำด้วย อันนี้เป็นโซน quest นะครับ ไหนดูซิว่ามีแลกอะไร มีแลกที่ขุด netherite เลยเหรอ อุ้ยอยากได้อะกลับมาที่โลกอื่นๆ โลกสร้างบ้าน เราจะไปลองไปโลกสร้างบ้านนะครับ โอเค กลับมาที่เดิม ก็ถือว่ามีประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าเล่นนะครับ ก็แต่ต้องใส่ resource pack ด้วยนะ resource pack เนี่ยมันแบบใส่ปุ๊บเซิร์ฟน่าเล่นเลย มันมีโมเดล มันมี resource pack อะไรที่มันสวยอยู่แล้วครับ ทุกคนก็ใส่ resource pack ด้วยนะ ถ้าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวรายละเอียดอะไรแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย